สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าซาวคอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
กุม
13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมค่ะ
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะจะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
อื ม
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมในเดือนสิงหาคมบ้างคะตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักและผลสรุปโดยรวมของคุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลยค่
Okay.
เริ่มเลยนะคะ
ะ อือหือ
คุณกุมเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
น้องแจกันน้อยเดือนนี้นะเป็นเดือนปัตตนิเป็นเดือนที่รู้สึกว่า
ค่ะ
เหนื่อยน้อยลงเพราะเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเดือนอริ
อืม ค่ะ
โอ้ยเจอใครนะก็ฟัดก็เฟียดไปหมดเลยเดือนนี้เริ่มรู้สึกว่าแหมโลกสดใสมากขึ้นจนกระทั่งเล่นกับนกเลยค่ะ9เหรียญค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะสบายสบาย
เปิดมา ยิ้มหวานเลยค่ะคุณขา
<laughs>
ยิ้มหวานหวานตอนนี้นะคะ
ค่ะ
<laughs> น้องแจกันของเรานั่งยิ้มคนเดียวแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็มากับอัศวินเหรียญไงเห็นไหมคะเนี่ยเราจะไม่ยิ้มได้ไงคุณอ้อยมีแต่เหรียญ
โอเคค่ะ ค่ะ
เดือนนี้เนี่ยนะเราต้องบอกว่าเป็นเดือนปัตตนิเป็นเดือนที่ดาวปัตตนิก็มาเป็นเกษตรด้วยโอ้โหรู้สึกว่าเดือนที่แล้วอริก็คือเงียบเหงามากคนทำการค้าธุรกิจหรืออะไรต่างๆก็เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยมาก
ค่ะ
ต้องบุกเบิกฝ่าฟันพยายามอย่างที่บอกเลยคุณเหนื่อยอ่ะ
อือฮึ
กว่าจะได้อะไรมาตั้งอย่างนึงเหนื่อยมาก
ค่ะ
เดือนนี้ยิ้มหวานเลยค่ะเพราะว่าดาวลูกค้ามาเป็นเกษตรโอ้โหรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น
อืม
รู้สึกอะไรหลายอย่างโอกาสมันดีขึ้นมันง่ายขึ้นมันมาแบบชนิดที่ว่าไม่ได้ตั้งตัวก็มี
อืม ค่ะ
หลายๆคนก็เริ่มรู้สึก happy ending มากทั้งเงินทั้งงานเริ่มมีทางสว่างแล้ว
ค่ะ อือฮึ
รวมถึงเรื่องคู่ครองด้วยแหมอุบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวทีละเรื่องดีกว่ามาดูการงานกันเลยค่ะ
การงานก่อนค่ะการงานเป็นอย่างไรคะขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมเขาดีมากๆสี่ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
มาเป็นเสาเทเวศเลยนะ <laughs> มั่นคงมาเลยนะ
<laughs> มั่นคงค่ะ
แล้วก็มากับ3เหรียญค่ะดูสิ
โอเคค่ะ
โอ้ยอิจฉาคุณยิ้มหวานขนาดนี้เหรียญทั้งนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกว่าเนี่ยอย่างที่เราเคยบอกไว้น้องแจกัน
อือฮึ
พยายามเขาเรียกว่าใจเย็นๆก็คืออาบน้ำแข็งนอนแอร์นะแล้วก็กินน้ำแข็งอะไรแบบนี้ที่เราพูดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะเดือนที่แล้วที่คุณเขาเรียกว่าไม่มีเรื่องกับใครมาได้โอ้โห
ประคองตัวมาได้
ใช่รู้สึกว่าฉันนี่เส้นยาแดงผ่าแปดเลยคือไม่มีเรื่องกับใครเลยเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนนี้มันก็เลยทำให้ความโชคดีต่างๆกลับมาเนี่ย
อือฮึ ส่งผลมาแล้วนะ
มีแต่คนเอาสิ่งดีๆมาให้คุณอ้อยเนี่ยมี
ค่ะ
คนเอาของมีค่ามาให้เอางานมาให้เอาโอกาสมาให้เอาสิ่งดีๆมาให้เพราะเดือนที่แล้วฉันแบบ
ค่ะ
สนิทเลยคือปิดปากสนิทเลยไม่ทะเลาะกับใครเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราถึงบอกว่าสิ่งที่เราเตือนเนี่ยมันเป็นไกด์ไลน์มันเป็นแนวทางชีวิตเพราะว่าถ้าวันนั้นคุณไปมีเรื่องกับเขาวันนี้ดวงคุณดีแต่ไม่มีใครเข้าหา
อืม อือฮึ ค่ะ อ่า
วันนี้ดวงคุณดีแต่ว่าโอกาสมันไม่มาเพราะว่าเราไปมีเรื่องมีราวกับเขาแล้วไง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานอยู่ในบริษัท
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นพนักงานในบริษัทคุณไปมีเรื่องกับแผนกนู้นแผนกนี้เนี่ยวันนี้ดวงคุณดีแล้วต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยไม่มีใครทำกับเราเลย
ไม่อยากประสานงานด้วยแล้ว
มันทำให้ตอนนี้การงานเราก็อยู่กับที่ไม่ไปไหนอีกทั้งๆที่ดวงเราดีแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าแสงสว่างมาในเรื่องการงานเลยงั้นมาดูการเงินกันเลยค่ะเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึ การเงินของคนลัคนา ราศี
น้องแจกกัน
กุมเป็นอย่างไรขอให้ไพ่มาอย่างแม่นยำนะคะ
นะฮะไม่ต้องซีเรียสนะคะโดยแฮงแมนค่ะ
ค่ะ
การเงินนะมันแค่เดินถอยหลังไม่ต้องซีเรียสทุกอย่างยังดีอยู่แต่รับรองว่าได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
10ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
หยิบจับมาเลยนะเราจะบอกว่าเนี่ยเปิดมาตัวตนของคุณเนี่ยมี9เหรียญคือแน่นอนนะเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่คุณมีเงินแน่นะแล้วมีการหยิบเงินเล็กๆด้วยนะแต่ว่าคุณน่ะคิดมากนิดนึงคิดมากเพราะอะไรล่ะเพราะว่าฉันไปถอยของใหญ่มาแล้ว
ค่ะ
<laughs> ฉันไปถอยของใหญ่มาแล้วเพราะว่าดาวประจำตัวฉันเนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุมาตั้งแต่ต้นปีแล้วอะ
ค่ะ
บางคนก็ไปมีรถมาแล้วไปมีบ้านมาแล้วไปมีคอนโดมาแล้วไปอะไรมาแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันคิดมากนิดนึง
คือมีภาระ
ตอนนี้เงินเข้ามาดีนะแต่ว่า
อือฮึ
ฉันไม่อยากใช้
อืม
มีแต่คนไม่กล้าใช้เงินนะตอนนี้มัน
ดีแล้ว
ทำให้ตัวเขาเองเริ่มรู้สึกไงแฮงแมนคืออะไรคือเขาคิดมากในการใช้จ่ายมากขึ้น
<laughs> อืม
ฟังอย่างเงี้ยแล้วดีมากคือฟังอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจรู้สึกพอใจรู้สึกภูมิใจว่าไม่เสียแรงที่เราพูดไปเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณเก็บเป็นทรัพย์สินถ้าคุณเก็บเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้คุณมีอะไรหลายๆอย่างดีในอนาคตแต่ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเริ่มต้นไม่ได้นะคุณอ้อย
อืม อืม คืออืม คือเมื่อก่อนอาจจะมือเติบตอนนี้เขามองมุมใหม่ละ
ใช่ไง
ฉันจะมือเติบเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ละ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนกับว่าเขามีเงินดีเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยเขาจะพยายามปิดหรือจะพยายามสร้างให้มันเพิ่มขึ้นหมายถึงว่าอยากจะได้ทรัพย์สินเพิ่มอีกอยากจะได้อะไรเพิ่มต่อมีอะไรอีกรู้สึกว่าภูมิใจและที่มีทรัพย์สินในวันนี้
อืม มาถูกทาง
ใช่นะคะมาดูความรักกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักก็รักดีนะคะสองไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
<laughs> ออกมาเป็นเลข2เลยเห็นไหมรักดีนะคะแล้วก็มากับราชินีเหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ความรักของคุณแน่นอนดาวปัตตานีเป็นเกษตรแบบนี้ถึงแม้จะมีดาวเกตอยู่ร่วมด้วยคุณก็มีบ้างแหละที่ใจร้อนหงุดหงิดกับคนรักแต่อย่างที่เราบอกว่าถ้าไม่มีปัญหากับใครวันนี้คือคอมพิวคือดีหมดแน่นอนกับคนรักก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีปัญหาอะไรด้วยกับคนรักแน่นอนค่ะชีวิตคุณตอนนี้คือราบรื่นแล้วราบเรียบมากเพราะว่าคนที่เขาอยู่กับคุณวันนี้คือคนที่ผ่านทุกอย่างมากับคุณแล้วนะเขาอดทนอยู่กับคุณได้ทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะ
ค่ะ อือฮึ
อารมณ์เสียใส่เขาหรือว่ากระฟัดกระเฟียหรือนู่นนี่นั่นเขาประคองมากันได้ถึงทุกวันนี้ถือว่าคนเนี้ยคือคนที่เราควรที่จะอยู่กับเขาและทำดีกับเขาให้มากที่สุด
อือฮึ
แล้วก็พูดดีกับเขาให้มากที่สุดด้วยเพราะวันนี้ถ้าคุณทำแบบนี้ได้รับรองว่าในเรื่องคู่ของคุณน่ะแน่นอนค่ะสดใสมีเรื่องเงินโผล่เข้ามาด้วยคุณสองคนอาจจะวางแผนทำอะไรกันในอนาคตเพราะว่าน้องแจกันของเราเนี่ยเป็นคนที่แผนเยอะคุณน้อยเขาจะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกับคนรักเนี่ยสามารถที่จะทำงานหรือทำอะไรต่อมีอะไรทำเป็นธุรกิจด้วยกันก็ได้นะคะ
Okay.
โอเคค่ะ ผลสรุปโดยรวมเป็นยังไงคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ
อือฮึ
ฟ้าฝนก็เป็นใจ
ฝนตกใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เพราะอะไรฟ้าฝนถึงเป็นใจเพราะคุณเป็นเดอะซันค่ะนี่เห็นไหมคุณดวงดีจริงๆน้องแจกันเราบอกเลยว่าคุณดวงดีมาก
เออเออ จักรวาลเป็นใจ
ถูกต้องค่ะแล้วคุณมากับอัศวินถ้วยค่ะ ถึงขนาดคุณอ้อยต้องติดคอยแล้ว
เป็นคนเซนซิทีฟมากพอฝนมาปุ๊บเนี่ยจะแบบรู้เลย
ไปเลยใช่ไหม
จะรู้เลยว่าอากาศชื้น
ค่ะเราจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคุณดวงดีมากเราขอเรื่องเดียวเรื่องนี้เราก็จะขอต่อไปขอจนกระทั่งอะไรขอจนกระทั่งเราแบบเขาเรียกว่าส่งคุณถึงฝั่งแล้วเราค่อยว่ากันแต่วันนี้เรายังขอคุณอยู่ว่า คุณต้องพยายามอมน้ำแข็งอาบน้ำเย็นอาจารย์คะหนูจะแข็งอยู่แล้ว <laughs> อาบน้ำเย็นนอนแอร์แล้วก็พยายามทำใจให้เย็นที่สุดนะแล้วพยายามยิ้มหวานๆวันนี้เพิ่มคำว่ายิ้มหวานๆเพราะว่าถ้าคุณทำแบบนี้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลจะให้คุณโอกาสจะมาถึงคุณแล้วเนี่ยเดอะซันมาเพราะว่าคุณได้ผ่านบททดสอบบทหนึ่งไปแล้วเพราะคุณผ่านเดือนอลิมาแล้วเดือนอลิมันเป็นเดือนทดสอบว่าถ้าคุณผ่านไปได้โดยไม่มีเรื่องกับใครเลยเนี่ยคุณจะพบสิ่งที่ดีในเดือนปัตตานิ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เดือนมรณะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนหน้าแน่นอนค่ะ
ยิ่งเย็นยิ่งเยอะ
ถูกต้องยังใช้ได้อยู่นะคะ
ค่ะก็การดำเนินชีวิตของแต่ละปีแต่ละช่วงเวลานี่มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับคนที่เคยซื้อเข็มทิศดวงชะตาไปแล้วและยังไม่ได้โทรมาปรึกษาอาจารย์พิมพ์ก็
ใช่ค่ะ ได้เลย
โทรเลยนะคะเดี๋ยวจะหมดสิ้นปีซะก่อนแล้วก็คนที่เคยซื้อหรือไม่เคยซื้ออยากจะสั่งซื้อตอนนี้ก็ได้เลยนะคะเข็มทิศดวงชะตาพร้อมกับการปรึกษาฟรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
1 ปีเหมือนเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ